อันที่จริงก็อยู่นำอยู่นำบึงนี่อยู่นำหลายกว่าหมู่เดะแต่ระเบียบหกปีเนาะมาบวกอันนี้เจ็ดปีก็สิบสิบสามปี
เจ็ดปี โควิดเข้ามาก็บ่ไปไส
ก็ก็มาตั้งแต่ปีแรกเลยในในช่วงที่หยุดโควิดหรือปิดวงก็บ่ค่อยไปไสเพราะว่าก็อยู่อยู่นำกัน
เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอยู่นำกันนั่นล่ะ
แต่ก่อนผมก็บ่ค่อยผมคือผมบ่ค่อยรับงานอีเวนต์เนาะคือคืองานหลักผมมันมีอยู่แล้วคืองานวงมันก็หลายอยู่แล้วแต่ทีนี้อีเวนต์แต่ก่อนก็คันบ่จำเป็นจั่งซี้ก็บ่รับคันงานที่เอาเว้าตรงๆว่างานที่มันได้ราคาก็จั่งรับจั่งซี้แหมครับเพราะว่าภารกิจอยู่บ้านหรืองานอยู่บ้านมันก็มีหลายอยู่เออแล้วเราก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังกับบึงมันก็มันก็มีรายได้ในตรงนี้นะครับเอ่อก็อยู่นำกันตลอดก็ก็อยู่ในใจก็คิดอยู่เสมอว่าเออต้องต้องดูแลเลาเป็นอย่างดีเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็หาหมอจนฮอดพู้นล่ะจนฮอดสุดท้ายก็ต้องดูแลเฮ็ดฮอดประกันไว้เดะเนี่ย
เฮ็ดประกันไว้เรียบร้อยเบิดแล้ว
เฮ็ดประกันชีวิตไว้เรียบร้อย
เฮ็ดก็บ่แม่นดีใจว่าสิได้เดะ
อ่าๆ เฮ็ดเฮ็ดเป็นเอิ้นว่าเฮ็ด
เฮ็ดเพื่อเป็น
ต่ออายุ
ฝาแหม เฮ็ดฝาแหม
เฮ็ด เออเฮ็ดต่ออายุเฮ็ดต่ออายุไว้แล้วให้มันได้จักร้อยปีพู้นล่ะคันลำบ่ได้ก็สิให้เฮ็ดหน้าที่อย่างอื่นก็คิดว่าจั่งซี้ตลอด
อั่นคันลำบ่ได้ อ้ายก็มีที่อยู่ อ้ายมีที่หลายหม้อง ก็เฝ้าฮั้วเฝ้าสวนเท่านั้นล่ะ
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย
เดี๋ยวอ้ายซื้อควายเฮ็ดสวนทางหลังเฮ็ดฟาร์มควาย
อยู่กับกนิกา
เมขลากนิกา
กนิกา อันนี้อยู่นำกัน
ก็ก็ก็คือก็คือต้องดูแลล่ะพี่น้องบางบางสิ่งบางอย่างบางคนบ่รู้จักเนาะมีดราม่าอยู่เดะอั่นอ้ายห่าลางคลิปที่เราเฮ็ดนะคนก็เชื่ออีหลีก็มีจั่งจั่งคลิปอีหล่าบึงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้คนก็ด่าอีหล่าบึงจั่งอ้ายใช้อีหล่าบึงนวดจั่งซี้คนก็ว่าอ้ายบ่รู้จักความให้ผู้เฒ่านวดให้อิหยังประมาณนี้กับคลิปหน้าเวทีจั่งซี้คลิปด่ากันมันก็ธรรมดาการแสดงเฮ็ดให้คนหัวแหมครับเฮ็ดให้คนเฮคันอันที่จริงแล้วก็คือผมเคารพเลาคือพ่อผู้หนึ่งพู้นเดะเคารพนับถือกันคือพ่อผู้หนึ่งนี่ได้ดาวสามพันดวงแล้วไปแล้วล่ะนะบอสก็ดีกับพ่อเบิ่งเนาะเอาปกติคือคันผมมีเวลาคืออยู่นำกันตลอดนี่อยู่ช่วงปิดวงนี่เพิ่นเป็นหยังผมก็พาไปหาหมอที่หมายถึงว่าพาไปเองนี่แหมพาไปเองพาขับรถไปคันผู้ติดตามก็สิรู้จักอยู่เนาะผู้เบิ่งคลิปเบิ่งหยัง
คนเห็นคลิปอันนี้ไปให้แหม ให้อยู่ข้างรถ ค คนก็ว่าอีหลีเด้อ
เออ
ว่าอีหลี
แต่ว่ามันก็คือจากความรู้สึกอีหลีล่ะตอนนั้น เออ มันมันเราเจอโควิดใหม่ๆ
ว่าโอ๊ยอย่าถิ่มกันเด้อเพิ่นก็ว่าเนาะ ยากนำว่าซั้น
ประสานกับสายตานาง เลี้ยงผู้เฒ่าเอาบุญซอยกันพี่น้อง สามพันห้าร้อยสี่สิบดวงขอบพระคุณนะครับ ก็รักษาไว้อยู่การเป็นตลกเนี่ย มันบ่คือกันเด้พี่น้อง มันเลียนแบบกันบ่ได้ คือบุคลิกการแสดงหน้าเวทีนี่มันมันมันเลียนแบบกันบ่ได้ ผมก็อยากรักษาไว้อยู่ยายบึง เอ่อเราสิเป็นบุคลิกแบบหน้าตาย หน้าตาย คำพูด เป็น คำเว้าเว้าค่อยๆคนก็หัว เพราะว่าหยัง
ธรรมชาติ
มันมันมันด้วยบุคลิก มันด้วยบุคลิกพร้อมที่แบบว่ามันมันเป็นธรรมชาติเนาะ เวลาแสดงครับคนก็เชื่ออีหลีอยู่หน้าเวทีจั่งซี้ เออก็เป็นบ่โลดโผนมันก็สิเป็นเอกลักษณ์ของของยายบึง ซึ่งอันที่จริงแล้วตลกหมอลำตลกอีสานเนี่ย ผมก็คิดว่า ผมก็คิดว่าหาหา มันก็บ่ควรสิเปรียบเทียบกันเนาะ แต่ว่าหาแบบนี้ก็หายากจั่งซี้แหมครับ เออ ที่เป็นบุคลิกแบบนี้ หน้าตลกหน้าตาย คันสมัยก่อนตลกไทยก็สิแม่นล้อต๊อกเนาะ
แม่น
เออ หน้าเลาตายหน้าเลาเว้าแล้วเซยจั่งซี้
ล้อตอกสูสี
คนเราก็รู้ เราก็อยากหัวแม่นบ่ล่ะ นะครับก็คัน
ล้อตอกเข็นซื่อซื่อก็หัวแล้วล่ะ
อืม ธรรมดาอายุหลายแล้วมันก็มีไข้มีหนาว เอ่อ แฟนระเบียบวาทะศิลป์ก็คงสิจำได้อยู่แล้วเนาะ อีหล่าเห็นอีหล่าบุญนี่ส่ำส่ำเออ
จำได้หมด
ส่ำโลโก้ระเบียบพู้นหนิแต่ก่อนก็ดาย
อั่น มื้อวานนี้ไปฮอดหม้องบ่เคยไปจักเที่ย ผู้ใดก็มาถามแม่นวึงบ่ แม่นวึงบ่
ขอให้หายไวไวเด้อ
ครับ
บ่ได้เป็นหวัดเดะพี่น้อง แต่ว่าแบบ คือมันเจอฝนแล้วเสียงไปเนาะ
เสียงย้านฝน
ปานนี้จั่งเห็นอยู่นำกันอ้ายบอยกับน้องบึง อ้ายก็มีแต่งานเลยบ่ได้เห็นคลิปอยู่นำกันครับผม กับพี่น้องก็เบิ่งคลิปเก่าไปนำ คลิปคอนเทนต์น่ะเราก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ แต่ก่อนเราเฮ็ด อ่า ไปขึ้นกกกะเดา
หัวหอย
พี่พี่น้องประทับใจคลิปใดหลายที่สุดครับ
เออแม่นอยู่เนาะ
ขึ้นกกกะเดา ขัวหอย ไปเอาสายบัว
เอาบัว ตัดกล้วย
ทาสี ตัดกล้วย
ทาสี การซื้อก๋วยเตี๋ยว
เออ ซื้อก๋วยเตี๋ยว
อยากกลับบ้าน
เออ อยากกลับบ้าน โอ้ หลายเด้อ บ่แม่นเป็นสิบติผลงาน
ไป
พี่น้องก็ได้เมตตาเบิ่งในช่วงโควิด <laughs> ช่วงนั้น หกพันหนึ่งร้อย คน พี่น้องแชร์อีกได้บ่ครับ เดี๋ยวบอยสิพาเลาะเบิ่งหลังเวทีฝนบ่มีแน่นอนครับมื้อนี้ฝนปลอดฝนอีหล่าได้หยังกินข้าว
ลาบปลานิลเขา
ครับ
มันสิว่ากินอั่น คนมันแข็งไข่ที่บ่กล้ากิน
เออ อย่าไปกินแนวใดเจ้าของคลำ หกพัน คลิป คลิปอยากกลับบ้านว่าซั่น เออ ดีทุกคลิป ขอบพระคุณครับ
อ๋อ
ชอบตัดกล้วย
คิดอยาก
เออ ตัดกล้วยเป็นแต่อย่างหัวกล้วยล้นทับ
<chuckles> กล้วยเครือบักใหญ่หนึ่งจั่งใดจั่งไปแบกอยู่
เออ คลิปอยากกลับบ้านได้ให้นำว่าซั่น
เออ
คลิปพ่อหวึงกิน เออ พ่อหวึงกินข้าวกินยาเด้อ คลิปคลิปห่มบักห่มกินบักทุเรียนเด้
ค่ะ เออ คิดเบิกเงินหมู่นั่น
เออ โอ้ยหลายตัวนี่ รออาอีกคนเดียว เบิ่งทุกคลิป บอสเล่นตลกนำก็น่าฮัก เออ รับมุกกันบางคนก็ว่า เอ้า คือเข้าขากันดีแท้ ตลก เอ่อ หมอลำหรือ หรือนะ อ่า พระเอก นางเอกจั่งซี้ หัวหน้าที่สิเล่นกับลูกน้องได้นี่ มันก็บ่แม่นว่าเล่นได้ทุกคนเดะพี่น้อง บาง มันขึ้นอยู่กับบุคลิก ขึ้นอยู่กับสำเนียงการเว้านำเดะ ผู้หนึ่งที่เล่นได้ดีคือพ่อใหญ่เอก
แม่น รับมุกกันดี
ครับ คลิปขุดปูแต่อยากหัวว่าซั่น
อ๋อ
คลิปขุดปู คลิปขุดปูเบื้องหลังนั่น โหดร้ายอีหลีเด้พี่น้อง มัน มันแล้งคักเนาะปีนั้น
มันเลี้ยง
บัดนี้มันบ่มีปูดอก พากันไปซื้อปูอยู่ตลาดมายัดลงรูแล้วก็ไป
ฮู้กับปูแคน ๆ <coughs>
เฉลยนะครับ
ครับ
คลิปอันนั้นเด้คลิปเถียงเงินแบ่งเงินลอตเตอรี่เด้
โอ้
เออ
อยู่ อั่น
ซื้อลอตเตอรี่แล้วเถียงกัน
อยู่ทุ่งฝน อยู่ทุ่งฝน เอาเถียงกัน ปานเงินกันสิฆ่ากันพู้นแหล้ว
คลิปอึ่งฮ้อง
โอ้ หลาย
เออ คลิปอึ่งฮ้องแม่ได้ยินเสียงอึ่งแล้วเจ้าก็เลยนำหาอึ่ง
เออ
ได้ยินเสียงอึ่งบ่ได้ปวดขา
สิปวดขา
เห็นจักรยานบรรทุกกล้วยน่ารัก
เดี๋ยวนี้ซี้ขาดแล้วพี่น้อง
เออ จักรยาน ได้เห็นหน้าบอสก็มีแฮงแล้ว พี่ติดตามพี่ติดมากใจเกินร้อย คลิปก๋วยเตี๋ยวอยากหัวคัก บางคนก็ซังเดะบางคนเชื่ออีหลี
เขาเจ้าบ่รู้จัก
คลิปคลิปที่แจ้งเกิดเลยคือคลิปก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะ
อันแรก
ที่เออเฮ็ดเฮ็ดให้แบบเพจคนติดตามบักหลายเลย เริ่มแรกเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงมีช่วงหนึ่งคืองานบอยอะมีอยู่แล้วเนาะ แล้วมันก็มีรายได้จาก จากจากวงอยู่แล้ว ผมก็เลยบ่ค่อยได้มาหัวซาเรื่องโซเชียลพอดีมาเจอโควิด ก็เลยหยิบขึ้นมาพัฒนาจริงๆเพจอะแล้วก็ YouTube เฮ็ดมาตั้งแต่โดนแล้วเดะครับ มาตั้งแต่ก่อนคณะอื่นๆเลย แต่ว่าแบบมันเหมือนกับบอยบ่มีคนเฮ็ดช่วยอะ แล้วเราก็เอาเวลามาดูแลวง ก็เลยบ่ได้เฮ็ด พอเจอโควิด มันบ่มีแนวเฮ็ดก็เลยหยิบ หยิบมาเฮ็ด มาเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดอิหยังก็เบิ่งของคนอื่นเป็นตัวอย่าง แล้วก็เอาความเป็นตัวของของเรานี่แสดงออกไป คลิปอันนั้นเด้คลิปอันเราเฮ็ดเราเฮ็ดอั่นหอยแครงแหม
เฮ็ดกับข้าว
เออเฮ็ด
เพิ่นว่าอยาก <clears throat> อยากนำว่าซั้น
ซุปหน่อไม้ เออเฮ็ดซุปหน่อไม้เฮ็ดอิหยังแหน่ล่ะ
โอ้ หลายเนาะ
รอคลิปเลี้ยงน้องโรเล็ก ดูทุกคลิปเลยพี่วันเพ็ญครับ มื้อนี้มักคลิปบอสล้างจาน มักคลิปแอบกินทุเรียนน่ารักครับ พี่น้องกดหัวใจมาให้รัวๆหน่อยครับ แม่นแม่เลี้ยงหลานไปนำเบิ่งจนว่าแบตหมดพะนะ เบิ่งเบิ่งหลายจนว่าลืมลืมคาวแบตหมด ชอบทุกคลิปครับผม คลิปแยกวง เออ บางคนก็ด่าเดะอีหล่าเห็นบ่ ขนาดเราเว้านัวหัวม่วนกันบางคนก็ด่าอีหล่าบึง ไปโลดจั่งใดก็ไปบ่รอดดอกอิหยังซั้นจั่งซี้เห็นบ่
ทางแยกวงเพิ่นว่า
<laughs> มักคลิปน้องบอยแอบกินทุเรียนในผ้าห่มแม่นบ่
อือ <clears throat>
มักคลิปยายบึงแต่งหน้าให้บอส เอ้านั่นเด้อีหล่าแต่งหน้าให้อ้ายเด้คลิปหนึ่ง เออ เคยดูหมอลำแต่สมัยเรียน จนตอนนี้มาเจอใจเกินร้อยดูตลอดเลย เอฟ ซี จากจังหวัดพะเยาขอบพระคุณครับ
อยาก
ชอบคลิปแกงลำลำคณะหนึ่งร้อยเก้าเก้าคณะร้อยเก้าเก้าอีหลาไปกินก๋วยจั๊บครับ ขอบพระคุณดาวทุกดวงเด้อครับผม